สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้พรอยู่ที่ฟาร์มวชิระบารมี อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร โครงการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูข้างในนะคะ จุด ขยายงานผักเชียงดา ชาผักเชียงดา ราชินีแห่งสมุนไพร พิษณุฟาร์มเกษตรทฤษฎีใหม่ สวนส่วนขยาย ศูนย์ศึกษาพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริเลขที่ 105/1 หมู่ที่ 10 ตำบลหนองหลุม อำเภอวชิระบารมี จังหวัดพิจิตร นี่มีบ่อเลี้ยงปลาเบิ่มเบิ่มเลยดูสิคะ มีปลาเยอะมาก มีปลาสวายด้วย เมื่อเช้ามีการจับปลาสวายไปแล้ว เอาไปทำ ปลาเค็ม <laughs> ทำปลาแดดเดียวไปแล้วเรียบร้อย นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย มะนาว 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 บักนาว โอ้ยลูกเยอะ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 นี่ขนาดก็ไม่ได้ดูแลนะ เพราะตอนนี้ต้องไปดู ฟาร์มอีกแปลงหนึ่งที่พิษณุโลก เป็น ฟาร์ม เขาเรียก อินทผลัมเนาะ ตอนนี้กำลังเปิดแปลงอยู่ ให้เข้าเยี่ยมชมเยี่ยม ซื้อไปเก็บไปตัดเองในสวนราคาก็มิตรภาพ ส่วนเราจะไปพรุ่งนี้วันนี้อยู่ที่นี่ก่อนเนาะ พรุ่งนี้จะพาไปชิมอินทผลัม อันนี้อยู่ส่วน ที่นี่ก่อนส่วนแยกพิจิตรพรุ่งนี้จะไป ที่ อำเภอ เขาเรียกอะไรตรงนั้นนะอำเภอเมืองเนาะสระโบสถ์ พิษณุโลก สวยมากสวยมากสวยมากมะนาวดูดิ ช่วงนี้มะนาวแพงด้วย ดูดกถึงพื้นเลยที่พื้นน่ะมะนาวทั้งนั้นเลย ดูดูดูเยอะมาก นี่ขนาดไม่มีคนดูแลนะเนี่ยส่วนเนี้ย เมื่อก่อนจะดกเยอะมากเมื่อปีก่อนเคยมา โอ้ยดกจริงๆดูสิลูกเบิ่มเบิ่เทิมดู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  โอ้ย อันนี้เป็นมะนาวแป้นนะแป้นแป้นพิจิตร น้ำเยอะ เปลือกจะบาง ถ้าก็แก่ จัดๆเนี่ยน้ำจะเยอะมาก เนี่ยร่วงไม่มีใครดูแลไม่มีใครเก็บ ดูสิคะให้ชมแปลงมะนาวก่อนเดี๋ยวค่อยพาไปแปลงอื่นเนาะ อุ้ยตัวอะไรตัว เขาเรียกตัวเบียนอันนี้เขาเรียกว่าตัวเบียนนี่ อันนี้เป็น แมลงตัวดีนะคะตัวนี้ไม่ได้ ทำลายพืช ตัวเบียนมัน มีหลายสายพันธุ์เนาะมีสายพันธุ์ดีสายพันธุ์เลวเหมือนไขมันนั่นแหละไขมันดีไขมันเลว ดูสิร่วงเต็มเลยที่ใต้โคน อันนี้ เป็นปุ๋ยไส้เดือน ตั้งไว้จนถุงแตกแล้วเนี่ย เยอะมากๆเลยอะ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิวอันนี้มะกรูด บักกรูดบักกรูดบักกรูดเห็นไหมเอ้ยบักกรูด นี่ บักกรูดลูกโตๆอุ้ยตาลก็มี เนี่ยตาลก็มีโน่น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 ลูกตาล